สวัสดี
แม่
สวัสดีพี่อิน
แม่คะ
สวัสดีครับพี่อินตื่นเช้ามาพี่มานอนดูอะไรมาดูทุ่งนาเหรอ
แม่ ใช
พี่มาดูทุ่ง่นาเหรอครับ
ไอ้โอ้
เอ้
ย
ยบิดขี้เกียจอ่าหมุนให้ดูทุ่งนากัน ตุ๊ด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 
แม่ยายเนี่ย
เสียงรถวิ่งผ่านไง เห็นไหมรถวิ่งผ่านแล้วมันก็บีบแตร
ภูเก็ต
เออบีบแตรครับ
มาตา
ครับไปเตรียมตัวไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวไหมล่ะกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ว่ายน้ำนะ โอเค อ่าลุกขึ้นครับ
กินไปว่ายน้ำไหม
เอออินว่ายน้ำไหม
กินว่ายน้ำไหมครับ
พี่อินว่ายน้ำไหมครับ
ว่ายน้ำไหม
นะไปกินข้าวเสร็จเดี๋ยวมาว่ายน้ำนะโอเค มาถ่ายเลยมาถ่ายพี่อายกับพี่บุ้งด้วย อินมายืนดูปลาเหรอครับ
ปลาอยู่ไหนนะ
ไหนอะ อยู่ไหนนะ หาดูสิ เนี่ยเมื่อกี้แม่เห็นมันว่ายอยู่ตรงนี้มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้มันยังไม่ตื่นนอนเหรอ นี
ปลาอยู่แล้ว
่ เออมีหอยเกาะอยู่ตรงนี้ด้วย
แม่เอ้ย
ในกล้องมองไม่เห็น โอ้ย นี่อะไรอ่ะเนี่ยที่สีชมพูสีแดงเนี่ยนะโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันคือไข่อะไรไปเกาะอยู่ไม่รู้ไข่กบไข่อะไรอ่ะ แล้วมาแล้วเหรอโอ้ยโอ้ยว่ายไปไหนแล้วก็รู้มันว่ายหนีไปแล้วอ่ะว่ายเร็วจัง
ปลาอยู่แล้ว
ปลาตื่นแล้วเหรอ
อากาปลาอยู่นี่แม่ปลาอยู่นี่
เออมาอีกแล้วนี่ไงโอ้ยดูชีปลาว่ายอยู่ อ้า
อ้าว
วหนีไปแล้ว
แม่ แม่ปลาอยู่ไหนอ่ะ
หนีไปแล้วหนีพี่อินเลยปลาหนีพี่อิน อืม
แม่
ครับ
ไม่ได้เต่าฟันนี่หรอ
อืมในนั้นนี่คืออะไรนี่ใบเตยครับใบเตยนี่รู้จักไหมครับใบเตย
ไม่
อ้าวไปกินข้าวกัน พี่อิน แม่ทำอะไรตรงนี้พี่อินว้าวจ้าเอ๋มาดูปลาเหรอครับโอ้ยปลาเต็มเลยนี่เขาเรียกปลาอะไรอะครับรู้ รู้จักไหม นี่ปลาอะไรเอ่ย นี่ปลาอะไรครับ
ปลา
ปลาครับ
ปลาท้อง
อืมปลาครับอ้าว อุ้ย นี่สระเหรอสระว่ายน้ำ โอ้อันนี้ในโรงแรมร้อยเกาะแยกมาจากไรซ์ฟาร์มวิลล่า ใช่
แล้วก็แค่หนึ่งนะ
ใช่ มันแยกมาจากไรซ์ฟาร์มวิลล่า แล้วมีสระว่ายน้ำด้วย ตรงนี้เขาไม่เปิดให้เช่าเหรอ จระเข้เหรอ ไม่มีอ่ะจระเข้อยู่ตรงไหนนะอืม ไปกินข้าวก่อนไปแล้วเดี๋ยวไปว่ายน้ำโอเค ไปกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกัน อืม ไปให้อาหารปลากัน
เอาวะ เอาขนมมาให้
เอาฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้
คนนี้คนนี้คนนี้
อ้าวฝั่งนี้ฝั่งนี้อ้าวไหนคะปลาอุ้ย ตายแล้วนี่มันมันรอเป็นสิบเลยเนี่ย
ขอ ขอพี่เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กให้อาหารปลาก่อนอ๋อ
ขอ ไปหยิบเลยขอ
นมปังเหรอ อืมเอาพี่บุ้งเออเอามาแบ่งกันเอาคนละแผ่น โอ้ยอุ้ย
พี่ละ
โอ้ยเต็มเลย
เยอะ
โอ้เป็นยี่สิบเลยอ่ะ
วิว
ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวนี่นะไม่ไม่นะ
โอ้ขอนี่พี่บุ้งกินด้วย
อืม อืม
น้องน้องขอฟ้าขอ ไม่เชื่อยาย
เสียงกบครับ
เฮ้ย
นี่มาโยนตรงนี้เออโยนตรงนี้
เหรอ
เอาคนก็กินปลาก็กิน
เสียงโผล่มาจากไหนอ่ะ
อุ้ยจากกลางนาหรือเปล่าอยู่กลางนา
นี่นี่คนกินด้วย
เออคนก็กินปลาก็กิน
โอ้โห
โอ้ยดูสิมันมาเพียบเลย ได้ขาไปแล้วขาไปแล้ว
ขอไม่อีกหน่อยสิ กลับไปให้ลุงมัน มึงใครใครแบบ
นี่ออกมาจากหลังห้องเราจะไปว่ายน้ำกันนี่ข้างหลังเดินออกมาจะไปสระว่ายน้ำได้เลย พี่รอแม่ด้วยครับ โอ้ยเล่นกันแล้วเหรอ
มันว่าถือไม่ได้
อืม อ้าวพี่แบงค์ไม่ใส่ชูชีพเหรอ
ไม่แบบบอกแฟนด้วย
อ๋อพี่ อ้าวโอ้ยโอ้ย
ก็เหมือนผู้ชาย
อ้าวอินลงไปแล้วเหรอ
อันนี้เท่าอันนี้ถึง
แค่นั้นเหรอแค่เท้าตรงนั้นตรงโน้นลึกใช่ไหมคะ
เท้า ลึกป่ะ
อ้าวพี่ไอโชว์สเต็ปว่ายน้ำหน่อยสิ อ่าว่ายน้ำตีเท้าแรงๆตีเยอะๆเออตีแรง
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปก่อน
ๆไหนอะตะแคงหัวแบบไหนหัวข้างหนึ่ง ไหนอะไม่เห็นมีท่าที่ครูคิมสอนเลย เฮ้ อ๋อพี่มุ่งเอาปลอกแขน
มันเริ่มยาวอ่ะ มันเริ่มยาวขึ้นละ
มันในนี้มันลึก ฝั่งนี้อ่ะร้อยยี่สิบไง ฝั่งนี้ร้อยยี่สิบฝั่งโน้นแค่แค่แปดสิบ พี่แบงค์อย่าตีน้ำใส่น้อง เออพี่แบงค์อย่าตีน้ำใส่น้องเอาอินลอยมาฝั่งนี้เลยครับ เอาพี่อินลอยมาฝั่งนี้เร็ว เอาลอยมาเลย
บอกแค่เหรอ
ใช่ เอาพี่แบงค์ว่ายน้ำเออว่ายตรง โอ้ยเห็นไหมแบงค์ตีแรงเลยอ่ะอายต้องตีเหมือนแบงค์นั่นนะเห็นไหมแบงค์แรงเยอะนั่นน่ะเออ เออนี่ไงนี่ไงตีแรงแรง เออเออเออว่ายน้ำมันต้องตีแรงแบบนี้เอาพอชนน้องแล้ว อ๋อพี่อาพี่อาอย่าชนน้อง
พี่อาร์พี่เอ็นนะ
เออพี่อาอย่าแกล้ง
โอ้ยอาไม่จะทำพี่เอ็นเลยสลับกับแบงค์ผู้ไอ้นั้นมันบวงสลับ
เออโอเค เอามาเลยโอ้ยแม่อยากเล่นด้วยจังเลย
แต่แม่ได้ไม่แย่เหรอ
เล่นได้สิอ่าตีขาแรงๆตีขาแรงๆเด็กคนนี้เร็วๆแขนน่ะวาดยังไงอ่ะแขนนะพี่ไอ
นี่ดีกว่า
มุ่งตีขาแรงๆสิ
ไม่นี่เลย
โอ้ลอยตัวกันนอนง่าย
ไม่ยืน
อ่าแม่จะไปว่ายน้ำด้วยแล้วนะ ถ่ายวิดีโออินตอนอินจมน้ำอ่ะ
ไม่ขอ
เพราะอินไม่ยอมใส่ชูชีพอ่าถ่าย ถ่าย อินไปอยู่ใต้น้ำ
<laughs> ยายหาจุดเลยอ่ะ
เออนี่ไงถ่ายหน้าอินดอร์เล
นานานา
ย
หาอยู่ไหนไหน
เอออยู่ไหนอะถ่ายที่มุ่งอยู่ครับ อุ้ย พี่อินไม่กระโดดนะพี่อินนะไม่มีชูชีพ
เดี๋ยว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 พี่ยายมาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวรอยกพี่ยายก่อน รีบกิน
เออพี่อินไปไหน
กระโดดแล้วพี่ไอว่ายไปฝั่งนู้นนะ
เดี๋ยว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 
ไป อย่าปล่อยไปอยู่ฝั่งนู้นเลยนะ
อืม เฮ้ยอินไม่ลงมา
อีโจ
อืม
เดี๋ยวรอพี่บุ้งหรือพี่ไอด้วย
อืมอันชันลงอันชันลงอันชันจะว่ายน้ำ
ไปดู
ว้าวพี่แบงค์กระโดดใส่น้อง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องอายกับน้องอินด้วยนะคะ
เด็กๆ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
ถ่ายวิดีโออินตอนอินจมน้ำอ่ะ
ไม่ขอ
เพราะอินไม่ยอมใส่ชูชีพอ่าใช่ ใช่
ยายหาดูด้วยอ่ะ
เออนี่ไงถ่ายหน้าอินดอร์เลย